สวัสดีครับวันนี้ผมขอเสนอคลิปเสียงเกี่ยวกับปรัชญาเรื่องวิธีคิดของผู้มีปัญญา คนเราเกิดมามีปัญญาสูงต่ำไม่เท่ากันมีโอกาสในการศึกษาไม่เท่ากันแต่ขงจื๊อเห็นว่าในชีวิตประจำวันของคนเราค่อยๆสร้างสมพัฒนาสติปัญญาให้ได้ด้วยตัวเอง โดยการปรับเปลี่ยนวิธีการคิดเสียใหม่เลิกคิดปรุงแต่งและคิดถึงเรื่องไร้สาระและหันมาพิจารณาเฉพาะเรื่องที่เป็นประโยชน์แทนดังนี้มนุษย์ที่แท้จะต้องพิจารณาอยู่เสมอว่าทำอย่างไรเราจึงจะมองอะไรแล้วสามารถจะเห็นและเข้าใจในสิ่งนั้นทะลุปรุโปร่งและเมื่อได้ยินอะไรแล้วทำอย่างไรเราจึงจะฟังให้เข้าใจได้หมดซึ่งก็คือการใช้สมาธิตั้งใจดูตั้งใจฟังนั่นเอง ปัญหาจำนวนมากคือดูเห็นฟังและเข้าใจไม่หมดตีความผิดตีความเข้าตัวเอง เอาตัวเองเป็นที่ตั้งอยู่ตลอดถ้าแก้ไขจุดนี้ได้เราก็จะมีฐานข้อมูลที่ถูกต้องแม่นยำ ซึ่งต้องใช้ประกอบการคิดและตัดสินใจต่อไป อย่าคิดกังวลว่าใครจะยอมรับยกย่องเราหรือไม่แต่ให้เป็นกังวลมากๆว่าขณะนี้เรายังขาดคุณสมบัติข้อใดที่ทำให้ยังไม่ได้เป็นที่ยกย่องของผู้คนและอย่าเป็นกังวลว่าคนอื่นจะไม่รู้จักนิสัยใจคอเราแต่ให้กังวลว่าตัวเราจะไม่รู้จักนิสัยใจคอคนอื่น ดีกว่า จุดนี้ขงจื๊อต้องการให้คนเราเน้นการพิจารณาเข้าใจและปรับตัวเองในขณะที่แนวโน้มของคนทั่วไปจะชอบส่องนอกไม่ส่องในและใช้เวลาไปกับการจับผิดพิพากษ์วิจารณ์คนอื่นเสียมาก เวลาเห็นช่องทางได้ประโยชน์ ต้องคิดถึงความยุติธรรมด้วยขงจื๊อเห็นว่ามนุษย์เรามีแนวโน้มจะคิดแบบเห็นแก่ได้และตัดสินใจผิดพลาดเมื่อผลประโยชน์ส่วนตัวเข้ามาเกี่ยวข้องดังนั้นเมื่อจะไม่ทำผิดคุณธรรมคนเราต้องพิจารณาเรื่องความยุติธรรมอยู่เสมอความยุติธรรมที่ให้พิจารณาก็คือหลักการง่ายๆถ้าเราไม่ชอบอะไรรังเกียจอะไรก็จงอย่าทำกับคนอื่นแบบนั้นคิดได้แค่นี้ นอกจากนี้ขงจื๊อยังให้ข้อเตือนใจไว้ว่าเกิดมาเป็นมนุษย์ต้องหัดคิดการไกลเพื่อจะได้ไม่ต้องหลงทางนอกจากนี้เวลาร่ำเรียนศึกษาก็ต้องหัดคิดตามเพราะคนที่ศึกษาหาข้อมูลต่างๆโดยไม่คิดย่อมไม่ฉลาดมากนักในทางตรงกันข้ามคนที่เอาแต่คิดวิเคราะห์สิ่งต่างๆโดยไม่ชอบศึกษาข้อมูลก็เป็นเพียงการคาดเดาย่อมจะคิดผิดพลาดได้ง่ายๆดังนั้นคนเราต้องหัดฝึกฝนการคิดและการศึกษาหาข้อมูลไปพร้อมๆกัน ขอบคุณครับ